เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาแนะนำ Honda Accord นะผม เป็น Accord ไฟท้าย สอง ก้อนนะครับ เกียร์ออโต้ภายในสวยๆเลยนะครับ อย่างกับรถราคาหลักแสนเลยนะครับ คันนี้ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะผม ปี เก้าหก เกียร์ออโต้นะครับ ภาษี หกห้า เครื่องเกียร์ก็ยังดีนะครับ แอร์เย็นเบาะหนัง วิ่งทางไกลได้สบายๆนะครับ ความร้อนปกติ เอกสารพร้อมโอนเลยนะครับ ดูรถที่กรุงเทพนะผม กาญจนาตลิ่งชันนะครับ สีโดยรวมแล้วก็มีซีดบ้างนะครับผมก็เป็นสีเดิมๆบางๆเลยนะครับ ล้อแม็กนะครับผมยางยังดีอยู่นะครับ เป็นเบาะหนังครับภายในหน้าต่างไฟฟ้าเกียร์ออโต้ครับ สวยๆทางหน้าหลังนะครับ ภายในยังสวยอยู่เลยนะครับ เจ้าของดูแลดี หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับผม ถ้าท่านใดสนใจก็สายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเคยครับผม ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้นะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆจะเด้งขึ้นมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวความบันเทิง สาระความรู้ เรื่องแปลก เรื่องหลอนรอบโลก อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะครับ ลิงก์ของช่องอยู่ใต้คลิปเช่นกัน แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆที่มีมานำเสนอทุกวัน